บันทึกการสอนก่อน อ่าโอเค การคูณและการหารง่ายๆครับ เตรียมความพร้อม เตรียมความพร้อม ให้นักเรียนจับคู่สองจำนวนที่อยู่ติดกัน ซึ่งผลคูณเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วเขียนวงล้อมทั้งสองจำนวน อ้าว อ้าว ยกตัวอย่างครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ จำนวนที่อยู่ติดกันเนี่ย เราจะเป็นทะแยงมุม ทะแยงมุมอย่างนี้ก็ได้ เอาทำไมไม่ออก ทะแยงมุมอย่างนี้ก็ได้ อ่า หรือว่าอย่างนี้ก็ได้ อ่า ดูซิมีใครจะทำได้ไหม เดี๋ยวครูเปิดให้ครับ ผลคูณที่ได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะ โอ้ย มันมองไม่เห็น เจ็ดร้อยยี่สิบ ดูซิทบทวนความรู้เดิม ข่าวครูเปิดให้ มีใครจะทำได้ไหม บวกคะแนนพิเศษให้ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
เอาสองมาคูณกับสามร้อยหกสิบเหรอครับ
อ้าว สองคูณกับ สามร้อยหกสิบ ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ล่ะ ธนกิจ
เจ็ดร้อยยี่สิบ
เจ็ดร้อยยี่สิบ อ่า อย่างนี้เป็นต้นครับ เอาดูซิ จะจับคู่อื่นได้ไหม บวกคะแนนพิเศษให้ครับ เตรียมความพร้อม ทบทวนความรู้เดิม การคูณ ใครจะทำได้ไหมเอ่ย ผมให้เวลาสองนาที หน้านี้ เอามีใครตอบครูไหม ให้เรียนจับคู่สองจำนวนที่อยู่ติดกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวนอน แนวตั้ง แนวทะแยง แนวอะไรก็ได้ ซึ่งผลคูณเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ แล้วให้เขียนวงล้อมทั้งสองจำนวนนั้น อ้าว มีเกมง่ายๆ เดี๋ยวครูเขียนให้ เราเขียนไม่ได้ ดูสิ จับคู่ได้ไหม ใครจะตอบครูไหม เสียคะแนนฟรีๆนะครับ หนึ่งคะแนนก็มีผลกับเกรดนะ ใครจะตอบไหมเอ่ย
หนึ่งร้อยยี่สิบกับหกครับ
ร้อยยี่สิบกับหก ร้อยยี่สิบกับหก อ้าว จักรภพ เก่งมากครับ บวกหนึ่ง มีคนอื่นแล้วครับ คนอื่นล่ะครับ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาที
หนึ่งร้อยยี่สิบคูณสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบคูณสี่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบคูณสี่
อะไรนะครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบคูณสี่
ร้อยแปดสิบคูณสี่นนท์ถูกต้องครับ นนทชะ มีตัวอื่นอีกไหม สามสิบวิสุดท้าย
แปดคูณเก้าสิบ
อะไรนะครับ
แปดคูณเก้า
แปดคูณเก้าสิบ ไอ้นนท์ นนท์ใช่ไหม
ใช่ครับ
จะเอากี่คะแนนนี่ บวกสองครับ
โอเค นางเจ้าบังเกิด
อ้าว คนอื่นไม่อยากตอบเหรอ ติ๊กตอก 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 ยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลืออยู่นะ คนอื่นตอบไหมเอ่ย
มันน่าจะหมดแล้วอ่ะ
ยังไม่หมด อ้าว ยินดีต้อนรับณชดาพรนะครับ เข้ามา ตอนนี้เพื่อนเรา
หนึ่งร้อยสิบสี่ คูณห้า
อะไรนะ ธนกิจ
หนึ่งร้อยสิบสี่คูณห้าครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คูณห้า เก่งมากครับ ทะแยงได้ อ่า เตรียมความพร้อมง่ายๆ หมดหรือยัง
อืม
หมดหรือยัง หมดหรือยังเอ่ย อ้าว โอเค น่าจะหมดแล้วครับ เรียบร้อย เตรียมความพร้อมง่ายๆครับ ทบทวนกันก่อน การคูณ กูตั้งให้ดูแล้วแหละ เราเห็นใช่ไหม อ่า นี่เป็นการคูณง่ายๆนะครับ เรื่องแรกครับ เอาสมุดขึ้นมาครับ ขึ้นหัวข้อว่าการคูณ การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนมากกว่าสี่หลัก เอาสมุดขึ้นมาเขียนครับ
เขียนตามเลยใช่ไหมครับ
ครับ เขียนตามเลยครับ เขียนหัวข้อเว้นบรรทัด เหมือนที่เราเขียนสมุดปกติครับ อ่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้วันนี้นะครับ เข้าใจการคูณจำนวนที่มีหนึ่งหลักกับจำนวนที่มีมากกว่าสี่หลัก สองนะครับ แสดงวิธีหาผลคูณที่มีจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนที่มากกว่าสี่หลักได้นะครับ สาม รับผิดชอบที่ รับผิดชอบต่อหน้าที่ที่นักเรียนได้รับมอบหมาย ง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การคูณจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนมากกว่าสี่หลัก ใครยังท่องสูตรคูณไม่ได้เอาสมุดขึ้นมาพลิกหน้าสูตรคูณตัวเองครับ มันจะอยู่ด้านหลังสมุดหรือเปล่าถ้าครูจำไม่ผิด อ้าว ถามได้ไหม ใครจะตอบครูไหม สี่คูณห้าเป็นเท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบครับยี่สิบครับ
ยี่สิบ
สี่ห้าเป็นยี่สิบ ใส่ศูนย์ทด ทดสองกว่าปากกาสีแดงทอง
สอง
เอ้ย ทดนะครับ ทดสอง
ข้อสอง
อ่า ลอกตัวอย่างลงไปนะ ลอกตัวอย่างลงไปใส่สมุดนะครับ ฟังไปด้วยนะครับ มีตัวอย่างไม่เยอะ ประมาณสามอัน สี่คูณสองเป็น
แปด
สี่สองเป็นแปด บวกกับตัวทดสองเป็น เป็นเท่าไหร่ครับ
สิบครับ
สิบครับ ถูกต้องครับ เอาลืมลืมเปลี่ยนสี เป็นสิบ ใส่ศูนย์อีกแล้ว ทดหนึ่ง
หนึ่ง
สี่คูณสี่เป็น
คูณสี่เป็น
สิบหกครับ
สี่สี่เป็น
หกครับสิบหก
สิบหกครับ
สิบหก
ลดหนึ่งเป็นสิบเจ็ด
บวกกับตัวทดหนึ่งเป็นสิบเจ็ด ถูกต้องครับ ง่ายไหม วันนี้
ง่าย
ง่ายๆ สี่เก้าเป็น
สี่เก้าสิบสิบแปด
สี่เก้าเป็น
สิบแปด
สี่คูณเก้าเป็น
สี่เก้าเป็นสาม
สามสิบหก
สามสิบหก บวกตัวทดหนึ่งเป็น
อ๋อไม่ใช่แม่สอง
เจ็ด
สามสิบเจ็ด ทดสาม อ่า ในการทดนี้คือทดหลักถัดไปนะ หวังว่าเราคงจำกันได้นะครับ สี่ห้าเป็น
ยี่สิบครับ
ยี่สิบ บวกกับตัวทดสามเป็น
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม อ่า สังเกตนะครับว่า เมื่อเราพิจารณานะครับความสมเหตุสมผลแล้วนะครับ เนื่องจาก ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า เนี่ย ตรงนี้เนี่ย เราประมาณมันออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ หกหมื่น เมื่อ หกหมื่น คูณกับสี่ อ้าว เมื่อ หกหมื่น คูณกับสี่ แสดงว่ามันได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น หก สี่ ยี่สิบสี่ ก็คือ สองแสนสี่ ตรงนี้ นี่คือการประมาณค่าในการคูณ อ่า แสดงว่าเราได้คำตอบมาเป็นเท่าไหร่นะ โอ้ มันตัวใหญ่ไป เดี๋ยวครูเปลี่ยนปากกาก่อนนะครับ
ได้คำตอบออกมาเป็นสองแสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยค่ะ
ถูกต้องครับ สองแสนสามหมื่น เอ้ย สองแสนสามหมื่นเจ็ดร้อย เอ้ย เจ็ดพันเจ็ดร้อย เนี่ย เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะ อ่า ถ้าเราพิจารณาดูแล้ว นี่คือตัวอย่างง่ายๆ การคูณหนึ่งหลักกับจำนวนที่มากกว่าสี่หลัก easy นะครับ อ้าว ตัวอย่างที่สองนะครับ เอ้ย ลืมถาม เสร็จหรือยัง หน้านี้
เสร็จแล้วครับครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเนาะ อ่า ตัวอย่างแรกนะครับ ผ่านไปครูไปนะ ไปนะครับ อ่า โอเค ตัวอย่างที่สองครับ เราไปดูกันที่สูตรห้า สูตรห้าในสมุดของนักเรียน อ้าว ถ้าใครยังไม่แม่นยังไม่ชัวร์ ห้าคูณสามเป็น
ห้าสาม
สามสิบค่ะ
อะไรนะ
สามสิบ
ห้าคูณสามเป็น
สิบห้าครับ
ห้าคูณสามเป็นสิบห้า
อ๋อ ใช่ใช่
ใส่ห้าทดหนึ่ง ห้าคูณหนึ่งเป็น
ห้าคูณหนึ่ง
ห้าคูณหนึ่งเป็น
ห้าครับ
ห้าบวกตัวทดหนึ่งเป็น
หกครับหก
หกครับ
ค่ะ
โอเค ห้าคูณห้าเป็น
ยี่สิบห้าครับ
ห้าคูณห้าเป็น ยี่สิบห้า ใส่
ใช้
ห้า ทด ทดเท่าไหร่ครับ ทดสอง
สอง
อ้าว ทบทวนกันก่อนครับ ห้าคูณหนึ่ง เมื่อห้าไปคูณกับหนึ่ง ก็จะได้ออกมาเป็นตัวมันเอง แต่เมื่อห้าไปคูณกับศูนย์ ก็จะมีค่าเป็นศูนย์ อะไรที่คูณหนึ่ง ก็จะได้ผลลัพธ์ที่เป็น เป็นตัวมันเอง อะไรที่คูณกับศูนย์นะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นศูนย์ เรื่องนี้เรายังจำได้กันเนาะ อ้าว ห้าคูณศูนย์ ได้มาเป็นเท่าไหร่ครับ
ศูนย์ครับ
ศูนย์ แต่ว่ามันมีอะไรอยู่ด้านบน มันมีตัวทดอยู่สอง แสดงว่าเมื่อศูนย์บวกกับสองออกมาเป็นศูนย์บวกกับสอง
สองครับ
สองครับ
เออ สอง อ้าว แล้วห้าคูณสี่นะครับ ห้าคูณสี่ออกมาเป็น
ยี่สิบครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบถูกต้องครับ
ยี่สิบ
ใส่ทดไหม มีตัวคูณอีกไหมด้านหน้านี่ ใส่ทดไหม คุณต้องใส่สองตรงนี้ไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ เขียนยี่สิบเลยใช่ไหม
ใช่
อ่า ยี่สิบ ผลลัพธ์ออกมาเป็น สองแสนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ้าว เมื่อพิจารณาความสมเหตุสมผลครับ เนื่องจาก สี่หมื่นห้าร้อยสิบสาม เนี่ย ประมาณค่าออกมาได้นะครับ ประมาณค่าออกมาได้ สี่หมื่น สี่หมื่น คูณกับห้า ได้คำตอบมาเป็น สองแสน แสดงว่าคำตอบของเรานี่ สองแสนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะครับ อ้าว ลอกลงไปใส่สมุดตัวอย่างนี้
เสร็จแล้วครับ
อ่าให้เวลาหนึ่งนาที บางคนยังไม่เสร็จ ลอกลงไปครับง่ายไหมการคูณ คูณเราสามารถดูสูตรคูณได้นะครับ ถ้าเรายังไม่ชัวร์ยังไม่แม่น มีใครยังไม่เสร็จไหม ไปได้หรือยัง
ไปได้แล้วค่ะ
คนนี้แหละครับ ไปได้หรือยัง
ไปได้เลยครับ
ไปได้แล้วค่ะ
อ้าว โอเค
ได้เลยครับ
โอเคครับ ตัวอย่างที่สามครับ ตัวอย่างที่สาม เอาสักสามตัวอย่างพอวันนี้ ไม่ต้องเอาเยอะ มาดูที่ตัวคูณเราเป็นอะไรครับ ตัวคูณเราเป็นสาม ไปดูที่สูตรสามของนักเรียน อ้าว ครูบอกว่าไงนะ สามคูณกับศูนย์ได้ศูนย์ แต่ถ้าสามคูณกับหนึ่งก็ได้ตัวมันเองใช่หรือไม่ อ้าว มาครับ สามคูณศูนย์เป็น
ศูนย์เอ้ยสอง
ศูนย์
ศูนย์
ครับ
สิมาสามอย่าง สามคูณ สามคูณศูนย์ก็ได้ศูนย์ อ้าว สามคูณเก้าเป็น
ยี่สิบเจ็ดครับ
สามเก้าเป็นยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดทดสอง สามคูณหกเป็น
สิบแปดครับ
สิบแปดครับ
สิบแปดบวกตัวทดสองเป็น
ยี่สิบครับ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบโอเค แป๊บหนึ่งครับยี่สิบ สามหนึ่งเป็น
สาม
สาม สามครับ
สามหนึ่งเป็นสามบวกตัวทดสองเป็น
ห้า
ห้าครับ
ห้าโอเค
สิบหนึ่ง
อย่าลืมลอกลงไปใส่ในสมุดนะครับตัวอย่าง
ครับ
สามคูณสามเป็น
เก้าครับ
เก้า
เอา
สามคูณสองเป็น
หก
หกครับ
หกครับ
หก โอเค ได้คำตอบมาเป็นนะครับสองเอ้ยไม่ใช่สอง หกแสนเก้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบ เมื่อเราพิจารณานะครับความสมเหตุสมผลแล้วนะครับ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เนี่ยเราประมาณค่ามาเป็นนะครับ สองแสนสามหมื่น อ่า สองแสนสามหมื่น คูณกับสาม เขาจะได้คำตอบมาเป็น หกแสนเก้าหมื่น ใกล้เคียงกันไหมกับคำตอบเรา อ่า ประมาณ ประมาณค่ามาแล้วใกล้เคียงกันนะครับ แสดงว่านะครับ หกแสน เก้าหมื่นห้าพัน
สามหมื่น
เนี่ย เจ็ดสิบ เนี่ย เป็นคำตอบที่เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลนะครับ โอเค ง่ายไหม
ง่ายอยู่ครับ
ง่ายอยู่นะ ง่ายอยู่นะ แค่หลักเดียวนะครับ แค่หลักเดียวนะ ตรงนี้หลักเดียว เราจะเจอกันอีกตั้ง สามหลักเลยทีเดียวเชียวนะครับ <laughs> อันนี้แค่หลักเดียวนะ เอาลอกลงไปครับตัวอย่างหน้านี้
พอเราเติบโตขึ้นไปมันก็จะสูงขึ้นเหรอครับ
อะไรนะ
ถ้าเราขึ้นขึ้นขึ้นถึงมอมันก็จะสูงก็จะมีตัวเลขสูงขึ้นเหรอครับ
ก็ ก็ไม่เกิน ถ้ามันเกินสี่หลักครับ ถ้ามันเกินสี่หลัก ยกตัวอย่างเช่นอย่างเงี้ย อ่า ใช้เครื่องคิดเลขดีกว่า ครูว่าไม่ต้องมาเสียเวลา แต่ระดับมัธยมคงไม่มีหรอกครับ ในการคูณสี่หลักอย่างนี้ คงเป็นเรื่องอื่นไปแล้ว สูงสุดก็น่าจะประมาณสามหลัก ไม่มีใครมานั่งคูณเสียเวลาหรอกเดี๋ยวนี้ มันมี มันมีหลักสูตรให้เราใช้เครื่องคิดเลขนี่ ใช่ไหม เรื่องก่อนบทที่สอง จำได้ไหมเอ่ย อ้าว เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ ไปนะครับ ครูจะพาลงแบบฝึกเลย
เสร็จแล้วครับ
เอาสมุดขึ้นมาครับ วันนี้ง่ายๆ แบบฝึกอยู่สองอัน เรียนง่ายๆ ไม่กี่นาที ตรงนี้พิจารณาความสมเหตุสมผล เดี๋ยวครูเติมมาให้นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ ประมาณค่ามาเป็นเท่าไหร่เอ่ย มาค่ามาเป็นครูให้สองหมื่นแล้วกัน เดี๋ยวครูเติมให้ และ และ และอะไร และสองหมื่น สองคูณกับสองหมื่น ตัวน้อยๆ หาคำตอบเองครับ แสดงว่า อ้าว จดลงไปใส่สมุด แล้วค่อยเสร็จแล้วค่อยอัพลงกลุ่ม อัพลงในอัลบั้ม ง่ายไหม ง่ายอยู่นะ อันนี้ตัวคูณเราเป็นอะไรครับ ตัวคูณเราเป็น หก เราก็ดูสูตรหก ตัวคูณเราเป็นสาม เราก็ดูสูตรสาม ตัวคูณเราเป็นแปด ดูสูตรแปด ตัวคูณเราเป็นสี่ ดูสูตรสี่ ตัวคูณเราเป็นห้า ดูสูตรห้า ง่ายๆ easy แต่สูตรคูณของเราจะมีถึงสิบสองใช่ไหม อ่า เราก็ทด เราก็ทดก็ได้ บางคนอาจจะมาตั้งก็ได้ ตั้งคูณอย่างนี้ก็ได้ เช่น สิบห้าคูณสาม อย่างนี้ก็ได้ ถ้าเรียนตั้งคูณ อ่า หรือว่าใครชำนาญแล้วก็คูณปกติเลยก็ได้ครับ แล้วแต่นักเรียน
ให้ทำสองหน้าเหรอครับ
หน้าเดียวนี่แหละ หน้าที่ครูให้นี่แหละ ถ้ามีแบบฝึกหัดสองอัน ห้านาทีเสร็จไหม
ไม่ค่ะ ไม่รู้
ให้มันเสร็จในชั่วโมงเลย นักเรียนจะได้ไม่ต้องมีการบ้านมีอะไรถามก็สงสัย เดี๋ยวครูจะพาเฉลยเลยนะครับ
ครูคะแบบฝึกหัดที่สามจุดหนึ่งนี่ทำวิธีทำไหมคะ
ไม่ครับ ไม่ทำวิธีทำ
ขอบคุณค่ะ
หรือเราอยากตั้งคูณเป็นวิธีทำเหรอ
แล้วสามจุดสองทำ
ไม่ค่ะ ไม่
ครูครับ แล้วสามจุดสองจะทำไหมครับสามจุดสอง
ครับ สามจุดสอง ทำครับ มีแบบฝึกอยู่สองอัน แบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง และ สามจุดสอง มันเป็นเรื่องเดียวกัน ครูเลยเอามาใส่เหมือนกัน ใส่ ตามจริงครูว่าครูจะใส่ใบงานของเราที่เราจะได้อ่าภายในสัปดาห์หน้าเนี่ย
ครับให้เขียนสองคูณหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย สามสิบแปดด้วยเหรอครับ
สองคูณตรงนี้ครับ เมื่อเรียนได้โจทย์ออกมาแล้วใช่ไหมตีตารางก็ได้หรือไม่ตีก็ได้ แล้วแต่เราก็เขียนเป็น แปด สาม ห้า เก้า หนึ่งคูณกับอะไรล่ะครับ สอง อย่างนี้ ก็ขีดเส้น ถ้าในสมุดเรานะ อ่า หรือบางคนจะตีตารางก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ เดี๋ยวครูคอยเขียนดีๆให้ เหมือนที่ในตัวอย่างนั่นแหละ มีคำถามอีกไหม สงสัยอะไรอีกไหม ตอบนะครับ ตอบเป็นตัวเลขไทย ตรงตอบตอบ ตอบเป็นตัวเลขไทยนะครับ มีคำถามไหม แบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วครับ เหลือแต่สามจุดสองครับ
เสร็จแล้วครับ
อย่าใช้เครื่องคิดเลขคูณนะครับ เลขง่ายขนาดนี้ ลองคูณมือเอาก่อน บางคนเอาเครื่องคิดเลขมากดคูณแล้วนะครับ สิบสองหกเป็น เจ็ดสิบสอง ถูกไหม กูไม่เฉลย กูไม่เขียนให้นะ สิบสองหกเจ็ดสิบสอง สามห้าเป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่ง สามหนึ่งเป็นสามบวกตัวทดหนึ่งเป็น สี่สิบห้า ถูกไหม แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ แปดเจ็ดห้าสิบหก ห้าร้อยหกสิบ เอาระหว่างนี้นะครับ ระหว่างที่เราทำครูจะเช็คชื่อละกัน เช็คชื่อไปด้วย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งครูขอเปิดหน้านี้ก่อน นี่คือตัวอย่างในข้อสองนะครับ ให้เราทำประมาณอย่างนี้ นะ นี่คือตัวอย่าง ในแบบฝึกหัดที่ สามจุดสอง นะครับ เราทำประมาณแบบนี้ อ่า พิจารณาความสมเหตุสมผล เขาใส่อะไรเอ่ย เขาใส่อะไรอยู่ อ่า เป็นผลคูณที่สมเหตุสมผลอย่างนี้นะครับ เป็นต้นนะ ถ้าเราเสร็จแล้วนะครับ เราก็อัพลงใส่อัลบั้มเลย เหมือนเดิมที่เราส่งงานทุกครั้ง โอเคเนาะ มีคำถามไหม การคูณวันนี้ง่ายๆ ถือว่าเป็นการทบทวน เปิดบทที่สาม มีคำถามไหมครับ ไม่มีครูจะจบการเรียนการสอนนะ หน้านี้เดี๋ยวครูลง กลุ่มให้ จะมองเห็นไหมล่ะ ทำไมไม่ชัดล่ะ โอ้มันโหลดอยู่ มีคำถามไหมครูจะขอจบการเรียนการสอนเลยนะ
ครับ
อ่าโอเค เสร็จแล้วอย่าลืมอัพลงใส่อัลบั้มนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ครูอัดไปแล้วแหละ เดี๋ยวครูขอเวลาตัดต่อนิดนึงนะครับ ครูจะส่งให้เราสำหรับคนที่เรียนไม่ทัน อ้าว งั้นขอบคุณ ทุกคนมากที่ตั้งใจเรียนวันนี้เข้ามาไม่เคยขาดเลยนะครับ แล้วขอขอบคุณผู้ปกครองนะครับ ที่ให้ความร่วมมือตลอดนะครับ อ้าวครูขอจบการเรียนการสอนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ